ศึกษานะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการจัดโคมไฟจัดทำโคมไฟนะครับ ซึ่ง รวมไปถึงโคมเล็กโคมเล็กแล้วก็โคมใหญ่นะครับ ซึ่งสูงถึง ห้า เมตรเลยนะครับ ทั้งงานไม้นะครับ งานติดกระดาษ งานติดกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ ให้เป็นลวดลายวิจิตรนะครับ ซึ่งเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงนะครับ อีกทั้งนะครับยังเป็นการสานสัมพันธ์นะครับ ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เพื่อให้เกิดความสามัคคีกันภายในคณะบัญชีนั่นเองครับผม มีนักศึกษานะครับได้ถือกระทงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะครับของการประเพณีลอยกระทงนั่นเองครับ และตามมาด้วยขบวนของโคมนะครับ ซึ่งมีไฟนะครับแสงสีสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เออ นั่นเดินเร็วอ่ะ
回嘛回嘛，那个那个来了，
มือเกม ถ่ายสโลว์แล้ว ถ่ายวิดีโอใหม่ต้องถ่ายบุคคลด้วย
这个白色，这个白色我们的文化里面有一点，对对，有点像我们的那个。
ซึ่งในส่วนของรถกระทงใหญ่ของคณะบัญชีในปีนี้นะครับ ก็ได้รับการออกแบบนะครับ โดยสโมสรนักศึกษาคณะบัญชีนะครับ ซึ่งมาในรูปแบบของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ การแสดงถึงความสมบูรณ์พูนผลของทรัพยากร ความเชื่อและความศรัทธาของคนไทยนะครับ โดยทางคณะบัญชีนะครับ ก็ได้มีการนำเสนอออกเป็นสัดส่วนดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าขบวนนะครับ ก็เป็นพญานาคปักษานะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ในวรรณคดีนะครับ อีกทั้งนะครับยังเป็นสัตว์ชั้นสูงนะครับ ตามความเชื่อและความศรัทธานะครับ เป็นที่กราบไหว้บูชาของชาวเอเชียลุ่มแม่น้ำโขงนั่นเองครับ
ข้างหลัง จะเก็บข้างหลัง